พี่โฟกมามาเจอเอเลี่ยนด้วยครับอยู่ตรงนี้ นี่ไง พี่เฟียสดูข้างหลังดิโอ้โห นี่มันรถทหารนี่นาดูดิเฮ้ยนี่มันยักษ์เขียวนี่นา อุ้ยดูคนนี้ดิทำไมตัวเขาลอยๆอย่างนั้นน่ะ
ก็ขาหัก
ฮะขาหักเหรอ
ขาหักกับมือ
ตัวไม่มีเลยอ่ะแต่เขายิงธนูได้นะพี่โฟกดูดิเขายิงธนูไปฝั่งนู้นน่ะเขายิงมาหาคนนี้แน่ๆเลยปักเลยจึง
มันมันมีข้อกระดูกด้วย
ฮะไหนเฮ้ยมือเขาถือโครงกระดูกด้วยอ่ะ
S D J.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่เฟียสกำลังขับรถอะไรอะครับโอ้โหพี่เฟียสขับรถซิ่งครับ
พ่อมาดูนี่
อะไรดูอะไร
พ่อ พ่อมันจุดมันมีอีกนะคะตรงนั้น
อ๋อตอนนี้พี่เฟียสรู้หรือเปล่าว่าพี่เฟียสอยู่ที่ไหนครับ
แม่นี่
อ๋อตอนนี้พวกเราอยู่ที่บ้านหุ่นเหล็กจังหวัดโคราชกันเพื่อนๆพี่โฟกดูตรงนั้นดิมาม่าเจอตัวอะไรตัวใหญ่มากเลยนั่นก็คือดราก้อนครับดูปีกใหญ่มากครับเพื่อนๆแล้วก็มีตัวเล็กตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวสีแดงนี่น่าจะเป็นลูกเขาแน่ๆเลย
ระเบิดด้วย
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะเขาถืออะไรเนี่ย
ระเบิด
ถือระเบิดเหรอน่ากลัวจังเลย นั่นไงนั่นไงตัวนั้นก็อีกตัวหนึ่ง โอ้โหตัวนี้ตัวผู้หญิงแน่ๆเลยครับดูจากขนตาเขาดูดิขนตาเขางอนมากเลยอ่ะพี่โฟกเฮ้ยน้องน่ารักมากเลยนะครับนี่เขาทำมือบอกรักเราด้วยนี่ทำอย่างนี้พี่โฟกนี่บอกรักเราด้วยโอ้โห โอ้โหพี่พอสนี่ตัวอะไรเนี่ยไอรอนแมนหรือเปล่าทำไมมันสีแดงล้วนหมดเลยอะตรงกลางข้างในอะน่าจะเป็นหัวใจของไอรอนแมนนะครับแล้วเนี่ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวนี้น่าคุ้นๆนะพี่พอส
แบ็คแมน
เขาคือตัวอะไรนะ
แบ็คแมน
แบทแมนบินได้ปะวะ
บินได้มันมีปีกตรง
อ๋อเขามีปีกตรงนี้ใช่เปล่าแล้วเขาก็บินได้ด้วยหรอโอ้เจ๋งมากเลยครับโห มาเด็กๆเข้ามาข้างในกันเลยโอ้โหมีรถเด็กเล็กเต็มเลยดูดิมีรถอะไรนี่รถทุเรียนพี่เฟียส <laughs> ทุเรียนกับอะไรข้าวโพดเหรอน่ารักจังเลยครับ แล้วนี่รถอะไรรถป่าพี่โฟก <laughs> พี่เฟียสดูข้างหลังดิโอ้โห นี่มันรถทหารนี่นาดูดิคันใหญ่มากเลยดูดิล้อเขามีหลายล้อเลยอะนับไม่ถ้วนเลยเพื่อนๆว้าวแล้วเนี่ยใครอะเนี่ย เฮ้ยนี่มันยักษ์เขียวนี่นาตัวใหญ่มากดูเขาน่าจะโกรธใครกันเนี่ยเห็นไหมดูดิทำหน้าทำตาโกรธมากเลยอะ ว้าวเขาโกรธใครอะ
มาดูคนนี้
อุ้ยดูคนนี้ดิทำไมตัวเขาลอยๆอย่างนั้นน่ะ
ก็ขาหัก
ฮะขาหักเหรอ
ขาหักกับมือ
ตัวไม่มีเลยอ่ะแล้วแต่เขายิงธนูได้นะพี่พอดูดิเขายิงธนูไปฝั่งนู้นน่ะยิงมาตรงนี้ครับเขายิงมาหาคนนี้แน่ๆเลยปักเลยจึง คนนี้คือใครนะเป็นคุณลุงปั่นจักรยานครับปั่นจักรยานมอไซค์ครับคุณลุงจะไปไหนครับลุงจะไปไหน อ้าวระหว่างทางพี่พอดขับรถอะไรเนี่ยนี่มันรถทหารนี่นะโอ้โห
ใช่รถทหารครับ
ใช่ใช่รถทหารเพราะเขามีปืนตรงข้างหน้าด้วยนะนี่เท่มากเลยครับโอ้ โอ้ตัวนี้แปลกมากเลยเพื่อนๆเขาคือใครอะทำไมเขามีเขาอย่างนั้นนะพี่โฟก
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนยมทูตเลยไหมครับดูดิตาเขาแดงๆอะครับน่ากลัวไหมอะ
มีระเบิดด้วย
ฮะ ถือระเบิดอีกแล้วเหรอตายแล้วทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
เขาตัวใหญ่มาก
อ๋อมือข้างนี้เขาใหญ่กว่าข้างนี้ใช่ไหมพี่พอส
ใช่
มือสองข้างไม่เท่ากันน่ะโอ้แปลกมากเลยครับ
อ๋อ เขาใส่แบบนี้ไง
อ๋อเขาใส่อุปกรณ์ช่วยอาวุธใช่เปล่า
ใช่
โหแล้วนี่รถอะไรเนี่ย อุ้ยนี่มันรถทหารนี่นะว้าวรถถังรถถัง
มีเกมด้วยครับ
อ๋อเล่นเกมไม่ได้หรอไหนไหนโอ้ยเกมค้างแล้ว <laughs> ไปเลยมืนมืนมืน อุ้ยสองตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ยนี่มันเป็นหมูใช่ไหมพี่เฟียสหมูสีเรนโบว์ครับตัวนี้จะมีสีสันสวยงามมากเลยอะแล้วตัวนี้ก็เป็นสีพาสเทลนะครับตัวนี้สีหวานมากเลยพี่เฟียสไปแล้ววู้ หมูชมพูเนี่ยสีสันเหมือนเสื้อพี่โฟกเลยอะ <laughs> พี่โฟกมาดูตัวนี้ดิเฮ้ยทำไมหน้าเขาโกรธอย่างนั้นหน้าตัวเขาสีแดงๆด้วยอะมือข้างนี้เขาถืออาวุธใหญ่มากเลยดูดิปืนใหญ่ครับเพื่อนๆโอ้โห เขาของเขาน่าจะหลุดไปไหนแล้วเนี่ยพี่โฟก หายไปไหนอะ
เขาอาจจะไม่มีก็ได้นะเรา
เอาจริงเหรอคนนี้เขาไม่มีเขาเหรอ พี่พอสนี่มันรถถังนี่นะเฮ้ยรถถังคันเล็กครับโอ้โห หนักเป้าหนักเป้า อุ้ยดูดูดูหมุนปืนได้ด้วย หมุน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 โหหมุนไปทางไหนเฮ้ยระวังระวังครับระวังโดนพี่ตัวนี้นะตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ยเหมือนในหนังเรื่องมาดากัสการ์เลยเนาะ <laughs> อ้าวตอนนี้พี่พอสขี่หุ่นยนต์นะครับจะไปเที่ยวไหนกันนะครับเดี๋ยว
เขาบินได้
ฮะพอสบินได้เหรอ อุ้ยหุ่นยนต์นี้มันบินได้พี่พอสไม่เห็นมีปีกเลยครับไหนปีกเขาอยู่ไหนอะ
ไม่
ฮะ
ดูดูล่างครับ
ฮะอยู่ข้างล่างเหรอไม่มีนะหุ่นยนต์นี้มันบินไม่ได้พี่พ
มัน มี มี
ศ
มีมีแขนด้วยครับ
อ๋อแขนเขากางได้ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ พี่โฟกดูนี่สินี่คือไซอิ๋วครับพี่โฟกในหนังเรื่องไซอิ๋วอะครับเขาอะคือลิงพี่โฟกน่าจะเหมือนพี่โฟกนะพี่โฟกเรามาอยู่ใกล้ๆเขาดิหน้าตาเหมือนกันเปล่าอะคนเกิดปีลิงกับไซอิ๋วนะครับพี่โฟกมามาเจอเอเลี่ยนด้วยครับอยู่ตรงนี้ นี่ไงเอเลี่ยนครับดู
ในหนังเรื่องนั้นไงที่มันเป็นเอเลี่ยนปีศาจไม่ใช่เอเลี่ยน
ใช่อันนี้แหละเอเลี่ยนมนุษย์ป่าเหรอนี่แหละครับพี่พอสมันคือเอเลี่ยนซึ่งมันกลายพันธุ์แล้วนะครับเห็นไหมเขาไว้ผมยาวด้วยแล้วก็ถือหัวกะโหลกคนด้วยอ่ะ
มนุษย์ป่า ไม่ใช่นี้หรือเปล่าที่เราที่เราไปเซ็นทรัลแล้วเราก็ยิงปืน
มันคือเอเลี่ยนในหนังเรื่อง Predator ไงพี่โฟก
มามา มันมันมันมีโครงกระดูกด้วย
ฮะไหนเฮ้ยมือเขาถือโครงกระดูกด้วยอ่ะเฮ้ยน่ากลัวเด็กๆออกมาจากเขาดีกว่ามามาว่าอันตรายแล้วแหละเฮ้ยน่ากลัว
ไป
ปาเด็กๆเข้ามาข้างในกันนะครับเอาเจอตัวนี้ด้วยนี่จะเป็นราชาสิงโตครับดู
ไม่ใช่หมาป่า
ฮะหมาป่าอีกแล้วเหรอไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันคือสิงโตพี่พอเห็นไหมเขาแยกเขี้ยวใส่เราด้วยอ่ะน่ากลัวจังเลย
หมาป่า ไม่มัน มันคือหมาป่า
ไม่ใช่หมาป่านี่สิงโต
ไม่มัน มันคือหมาป่า
สิงโต
ไม่ใช่ลงฟ้า
คนนี้คือใครหรอ
ลงฟ้า
นางฟ้าทำไมสวยจังเลยอ่ะอุ้ยดูไปดูมาเหมือนเอลซ่าเลยไหมพี่โฟก <laughs> เขาใส่ชุดลาตีสีฟ้าเหมือนเอลซ่าเลย นี่นี่ดูคนนี้เขากำลังทำอะไรอ่ะ
เตะฟุตบอลครับ
โอ้โหดูเขากำลังจะเตะฟุตบอลนะครับ
มู
เฮ้ยพี่พอูสพี่พอสระวังอย่าเข้าไปใกล้ตรงนี้นะอันตรายมากน่ากลัวดูดิมันคืองูครับเพื่อนๆงูเหล็กครับ
ม งูเหล็ก
แล้วเป็นงูหางกระดิ่งด้วยนะงูตัวนี้จริงๆแล้วมันมีพิษมากนะพี่โฟกถ้าเจอข้างนอกอ่ะห้ามจับนะครับ อันตรายมากเลยนี่นี่ตัวนี้ใส่กางเกงสีเขียวครับเขาคือป๊อปอายครับนี่น่ารักมากใส่หมวกด้วย
เห็นมีกล้ามเลย
<laughs> นี่ไงพี่โฟกกล้ามของป๊อปอายนะครับเป็นมัดๆเลยเหมือนปูเลยไหม
ตรงนี้ไม่มีกล้าม
แต่ตรงท้องเขาไม่มีกล้ามเลยเหรอมีแต่ซิกแพคไงครับ <laughs> พี่โฟกนี่มันคือปืนอะไรเนี่ยปืนหน้าตาแปลกประหลาดมากเลยอะ คนนี้เขาถือดาบเลยพี่โฟก
โจรสลัด
ฮะโจรสลัดเหรอไหนดูซิใช่โจรสลัดหรือเปล่าเฮ้ยใช่โจรสลัดจริงๆด้วย เขาคือโจรสลัดในหนังเรื่อง Pirate of Caribbean พี่โฟกดูดิโอ้โห ผมเขายาวมากเลยครับเพื่อนๆแล้วก็โพกหัวไปข้างบนด้วยนะ